ชื่อ ไปนะ
เอาไอติมไปไหนแล้วอะ ป่าทั้งนั้นเลย
น้าเอามากั้นไว้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่า กลัวเดี๋ยวคนเขามาเข้ามาตรงนี้ไงเราต้องเอานี่บังไว้ก่อน
โหประตูเก่าแล้วเนี่ย
ไว้ประตูพัง
อ้าว
เต็มมานี่
มา
นี่ก็กลัวอีก
ประตูพัง
ทำประตูพังหมดเลย
ได้เชื่อ มีไหม ไม่มี ไม่มีอยากได้ บ้านร้าง
ไอ้นี่คือบ้านหลังเล็กอะเนี่ย
ใช่ครับ
โห จัดใจเต็มทั่วบ้านไปเลยอะ เต็ม
ติมเข้ามาป่ะ
เต็ม
ติมไม่กล้าติม
ไม่มีขวดน้ำตรงนี้
ขวดน้ำที่เขากินเหลือ ไม่เห็นมีแมงมุมเลย
เฮ้ยนี่คืออะไรอะ
ไอ้นี่รังปลวกครับ
โอ้โห
เนี่ย
รังปลวก
คือบ้านคนถ้าไม่มีคนอยู่เป็นอย่างเงี้ย มันจะมีปลวกกิน บ้านที่ไม่ทำความสะอาดเป็นอย่างนี้แหละ
ก็จะมีปลวก
มีปลวกมีหยักไย่มีอย่างเงี้ย แต่ทำไมเราไม่เห็นมีแมงมุมเลย แย่จริง
ไอติมร้อง
ไอติมร้องไอติมร้องละ
ไอติมร้อง
นี่คือสวนหน้าบ้านนะครับ
ติมเข้าไม่ได้
นี่คือ
หน้าบ้าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวติมดูกันนะ
แล้วประตูก็หล่น เดเบกไปกา
ไม่มีอ่ะหนูแมงมุมไม่มีเลย
แมงมุมแทบจะไม่มีเลย
เออมันมีแต่หยักไย่มีแต่รังมันอย่างเดียว
สงสัยเจ้าของมันทิ้ง
ไม่ใช่มันเหมือน มันคงจะย้ายที่อยู่ป่ะ
แกไม่สังเกตเลยเหรอว่าข้างบนเนี่ยมันมีใยอยู่ตรงประตูอ่ะ
ไหน
เออทำไมพี่ดิมตอนนั้นยังเห็นยังมีแมงมุมอยู่เลย
มันคงย้ายที่อยู่หรือว่ามันอาจจะ
โอ้ผมก็
เนี่ยเงาไอติมเนี่ยไอติมมันเดิม
ตายเราไม่รู้เอานี่ไงหนูมีนี่ตัวหนึ่ง
ไอติมแม่งเดินพุ่นผ่านตรงนั้น
นี่ตัวเล็ก
อ๋อเจอแล้วเนี่ยไอติมมันจะหาทางเข้า
ใช่ไหม
ตัวเล็ก
นี่ไงนี่ไงนี่ยังอยู่นั่นไงแต่ตัวเล็ก
ไอติม ไหนนะ
นี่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  นี่ไง
ผมเกลียดแมงมุม
แต่ก็อยากดูอ่ะ
หนูน่าพอละ
ไป มันหล่นไปข้างล่างแล้ว
ผมบอกว่า
เออนะ ไม่
หยุดจับแมงมุม
เคยเข้าห้องนี้เลยนะเนี่ย
ฮะ
ไม่เคยเข้าห้องนี้เลยอ่ะ
วิชิต
ไหน
ห้องเนี่ย
ไป
แมงมุมโคตรเยอะ
แล้วก็ห้องน้ำ
ไอห้องน้ำไม่ห้องน้ำมันมืดจัดอ่ะฝั่งนี้ได้นะ
มันกล่องจัง
นี่ไงหนูนี่มันมีแต่ตัวเล็กเนี่ย เฮ้ยนี่ไงนี่ตัวใหญ่หน่อยนี่มี
อะไร
แมงมุม
นูนะวะ
ไอ้ไงไอติมเดินผ่านหน้าต่าง
ตัวอะไรตกใจอะไรอ่ะ
ไปดูนะอย่าจับมานะ
ไหน
ไอติมเมื่อกี้มาเดินผ่านข้างนอก
เต็ม
ตัวมันตกใจทำไมวะเมื่อกี้
เต็มอยู่นี่
โอ้โหแมงมุมอยู่ตรงนี้เลยมันอยู่ข้างบนเลย
ไหนไหน
ไหน นี่ไงนี่ไง นั่นตัวนี่ตัว อันนี้ตัวใหญ่หน่อย
บอกว่าจะไม่มีแมงมุมขายาวนะ
แต่มันขายาวแต่มันไม่มีพิษหนูแมงมุมนี่ไม่มีพิษ
โอ้โหมีแต่เศษเหยียบ
ใช่
เสียอะไรเนี่ยอันนี้คือกระเบื้อง
ไอ้นี่ไงเป็นฝ้า
ห้องนี้มีแมงมุมอ่ะห้องเนี้ย
ใช่นี่ไงนี่ก็คือที่เราเห็นแต่ตรงนู้นก็น่าจะมีแต่เรามองไม่ค่อยเห็นมันนะมัน สีมันกลืน
มันก็ต้องซูม
โอ้ยนะถ้าเกิดมาตอนคืนนี่หลอนกว่าเดิม
กับ น่ากลัวเลยใช่ไหม ขนาดกลางวันยังกลัว
บ้านหลังนี้ไม่มีคนตายหรอกนะ
ไม่มีครับ แทบจะไม่มีคนอยู่เลยบ้านหลังเนี้ยตั้งแต่ที่ลุงมาอยู่เนี่ย
มันก็แค่ล้าง
ใช่ตั้งแต่ที่ลุงมาอยู่ก็คือมันจะเป็น อย่างนี้แหละเพียงแต่ว่าไอ้นี่มันยังไม่หล่นมาอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เศษหลังคาไหมเนี่ย
นี่ครับมีเศษฝ้าแต่ถ้าอย่างนี้บางทีอยู่ๆถ้ามันหล่นมาได้นะ ถ้าหล่นมาใส่หูเราก็เจ็บเหมือนกัน แต่ขอยาง ไม่มีอะไรก็แค่นี้บ้านล้าง
จะใกล้พอแล้ว โอ้
ห้องน้ำก็มีอะไรมันก็เหมือนบ้านที่หนูอยู่นั่นแหละบ้าน
โอ้มีอะไรแย่ตรงหัวประตูด้วย
ใช่
เฮ้ยอุ้ย
เออตรงนั้นดึงออกมาเลยอุ้ย
นี่
ตรงนี้มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละ
ตรงนี้มีอะไรบ้างนะไม่มี
แฮ่
จะหลอกกูเหรอ
ไป
ใครจะเป็นคนแรก
เดี๋ ยวลุงดูตรงนี้แป๊บนึง ไม่ใช่ที่ลุงมาดูนี่ลุงจะมาถางหญ้าไงเผื่อจะเอาหญ้าออก
บ้านสวยดีนะ
บ้านก็สวยเลยหนูถ้ามีคนอยู่เนี่ยจะสวยเลยแหละ
ข้างล่างมีแมงมุม
แต่ก็อย่างว่าไม่มีคนอยู่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
มีคางคกไหมเนี่ย
ไม่น่าจะมีหนูเพราะว่า มันแห้งไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พื้นที่แห้ง
เฮ้ยมีอะไรวะมีอะไรวะ
มันผุครับมันผุ ก็คือตรงนี้โดนปลวกกินไง
โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวปูมันกินขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยที่มันผุเนี่ยเพราะไอ้ไปหนูเหม็นไอ้
อุ้ยทราย
ไป กลับเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นมันเข้าจมูกไป เดี๋ยวภูมิแพ้
อุ้ยอุ้ย
ไปนั่นไงเทียบเลย ปลวกมันกิน
เออปวด
แค่นี้แหละบ้านล้าง
ปวดอึแล้ว
ไปเลยรีบเลยเดี๋ยว
ไปเลย
แตก
ไม่เห็นมีแมงมุม
มันมีแต่มันมีน้อยไอ้เดี๋ยวพักเดี๋ยวพัง นี่พัง
ตรงไหนพังอ่ะ
เอานี่ นี่ไงข้างล่างเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยตรงนั้นนี่คืออะไรไม่รู้
ไหน
มันเหมือนมีต้นขาวๆตรงนี้เลยอะ
เออ
มึงจะเคาะหน้าต่าง ไอ้ลุงนะบ้านหลังนี้ไม่เคยเข้าเลยอ่ะ
แล้ว
อ่ะ
ตัวว่าบ้านหลังนี้ไม่เคยเข้า บ้านหลังเนี้ยแน่บ้านอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่เคยเข้าข้างใน
มาเข้าฝั่งนี้
อุ้ยหาอะไรเหี้ย
มึงจะวิ่งทำ
กูเสียวไอ้เหี้ย โอ้โหบ้านนี้มีคนตายไหมเนี่ย
ไม่มี
อ๋อมีสองหลัง
มีสอง
เว้ย
อุ้ยเฮ้ย
กิ้งกา เนี่ยกิ้งกาน่ารัก
แต่ไม่ได้นะกิ้งก่าถ้าใช่นะมันกัดนะ
โอ้มันอยู่ในนี้อ่ะ
ใช่ใช่ แต่ว่าถ้ามัน ไม่ชอบมันก็กัด
มันชอบปังโอ้โห
เฮ้ยซึบ
บ้านอย่างนี้ไม่เคยเข้าเลยอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวเปิดให้เข้า
มีครัวเต็มอะไรไปหมดเลย
นะครับพี่หนง
จะได้รู้ซะว่ามันไม่มีอะไร
โอ้ยเฮ้ยบ้านนี้ก็ดีนะ
บ้านนี้ใหญ่อ่ะ
บ้านนี้ดีกว่าบ้านนู้น
มีจิ้งจกด้วย
มีแมงมุม
นี่แมงมุม
อุ้ย เฮ้ยเจอแล้วแมงมุม
นี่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 
ดูนะข้างบนข้างบนข้างบนใกล้ๆอ่ะ
นี่ ใช่นี่นี่
ไหนวะ
นี่
โอ้ย
นี่
โอ้โหน้ากล้าชี้ได้ไงเนี่ย
นี่ นี่ไงลุงจับได้ดู
อยู่ไหนแล้ววะ
เฮ้ยซึบ
ผมเกลียด
ไปทำไมกลับมาผมกลัว
ไม่เอาไง
ผมเกลียดแมงมุมผมเกลียดแมงมุมแทบตาย
เอ้ ย แมงมุมลุงว่ามันน่ารักกว่าไอ้คางคกอีกนะ เนี่ยเพียบเลยไอ้บ้านนี้มีเพียบเลยนะ
ไปบ้านนี้บ้านหลังนี้
ลุงนา
มีมากเหรอ
มี
ลุงนะ
แมงมุมเยอะ
พอมีคนมาเอามีคนมาจับแมงมุมมาหลอกอย่างเงี้ยเรากลัวมาก
กลัวเหรอ อ๋อไม่เป็นไร
อุ้ยข้างบนมีอย่างแย่ห้องลงมา
แมงมุม แมงมุมที่ลุงจับอ่ะ
อะไร
แมงมุมมันห้อยหัวลงมาด้วย
ไหนวะ
แต่ใหญ่เนี่ยจะเห็นขาไหมเนี่ย
เนี่ยบ้านร้างอ่ะดูจะไม่มีคนอยู่
อุ้ย
โอ้ยเชี่ยอยากได้เยอะเกิน
ฮะ
โอ้โห
ตรงนี้เยอะกว่าเนี่ยอยากได้
บ้านหลังเนี้ยแม่ง เสียวมากกว่าบ้านหลังนั้นอีกเยอะแมงมุมเนี่ย
นี่อยากได้เยอะนะ
ไม่ บ้าน บ้านโน้นน่ะเสียเยอะกว่านะบ้านนี้เนี่ยยังถือว่าดีกว่าเพียงแต่ว่าอยากย้ายเยอะ
บ้านนู้นเสียเยอะเหรอ
ถ้า เสียเยอะครับ บ้านนี้ยังอยู่ได้นะ
มันเตะอะไรอ่ะทำไมเสียงดังขนาดนั้น
ลุงนายไอ้นี่บ้านใครอ่ะ
ลุงไม่รู้จักชื่อรู้จักแต่ว่า
รู้นะผมเจอแมงมุมมันห้อยเลย
เขาเรียกว่าคุณนายคุณนายแต่ก่อน
เนี่ยผมเห็นขาเนี่ยเห็นขาไหมเนี่ย
ไหน อ่าใช่ใช่ใช่นี่ไงนี่ไง
ขามันน่ะ เฮ้ย
มันไม่มีพิษแมงมุมเนี่ย
แต่ลักษณะมันน่ากลัวลักษณะ
แต่ว่าผมขนลุกอะผมขนลุกด้วย
มันแค่ขายาว
ผมขนลุกมันไต่มือ
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นคางคกกันมันมีพิษนะคางคกมันมียาง
แต่
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
ไหน
ไหน
ตัว เลยตัวนี้
อ่าใช่ใช่
เออว่ะ
นี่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 
ไหนวะ
นี่ไง
อุ้ยตัวใหญ่อะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวลบ
เวนเอ้ยน่ากลัวชิบหาย
ลุงไม่ได้จับหรอกลุงแค่ชี้มัน ไม่ได้จับมันแค่ชี้มันเฉยๆ
แล้วอยากเข้าไปห้องต่อไปอ่ะ
ไป มาหนึ่ง
อุ้ยตัวนี้
แต่ว่าบ้านนี้เขาจะมีอย่างเงี้ยมีที่นอนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน
โหบ้านเรานี่อยากได้เยอะอะ
นอนไม่ได้แล้วนี่ก็เป็นนี่เขามีนี่ก็พังมีตู้มีอะไรก็พัง นี่แหละคือบ้านที่ไม่มีคนอยู่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อุ้ยตรงนี้
ใช่ใช่
โอ้ยมีเส้นแดง
อยาก เนี่ยอยากย้ายเอ๊ะนี่ไงแมงมุมตัวเล็ก อยากย้ายเพียบ เอ้ยบ้านนี้มีแมงมุมเยอะกว่าบ้านหนูอีกเนาะ
อุ้ยทำไมอุ้ยเฮ้ยใหญ่ใหญ่อยู่ตรงนี้
นี่ โอ้นี่ตัวใหญ่ขายาว นี่ตัวใหญ่ ไอ้นี่น่าจะท้อง
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่อุ้ยมันท้องเหรอ
น่าจะท้องหนูเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อย
เนี่ยมันท้อง
น่าจะท้อง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยทำไมตุ่มมันทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ก็นั่นแหละมันเหมือนมันถ้ามันท้องมันก็จะตูดใหญ่อย่างเงี้ย แล้วหนูดูตัวนี้ตัวนี้ไม่ท้องเนี่ยตูดเล็กเนี่ย
มันแมงมุมมันตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
อันนี้ยังตัวเล็ก
กูแต่ว่ามันอยู่มานานแล้วพวกนี้มันก็เลยโต
ใช่ใช่ นี่ขา
เออผมขนลุกทั้งตัวเลย
นี่ขายาว
แมงมุมมันกินอะไรเป็นอาหารน่ะแมงมุมมันกินอะไรเป็นอาหาร
ก็กินพวกแมลงเล็กๆที่มันบินเข้ามาครับ กินพวกแมลงกินสัตว์เล็ก
เห็นเต็มเต็ม
ต้าขนลุกทั้งตัวเลย
ๆพอยังไอ้บ้านนี้มีเยอะเลย
ผมขนลุกแมงมุมอ่ะขนลุกทั้งตัวเลย
<laughs> แต่ก็ยังอยากเห็นมันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าผมก็อยากดูอันนี้ก็มีประตูใช่ประตูเป็นอะไรไม่รู้
อันนี้มันพัง
เนี่ยตรงแถวนี้ตรงที่แถวไป ประตูแล้วเนี่ย มีรถด้วย
ไป
อะไร อะไร
เออ
เออแมงมุม
ไม่มีอะไรไป
ว้ายไอ้เหี้ยตัวเอกใหญ่แล้ว
<laughs>
เป็นโรคอะไรเนี่ย
แต่ตรงนี้ไม่เคยเข้าเลยนะ
ก็นั่นแหละก็เข้ามาสิ
เฮ้ย มีแผ่นการ์ตูนด้วย
ก็ไม่มีอะไร
ไปแล้วนะ
ไม่มีอะไรอย่างเนี้ย เดี๋ยว
เฮ้ย รีบเข้าเลย
โอ้ยนี่ขายาว
อุ้ยน่ากลัว โอ้ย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 ตัวโคตรใหญ่อะไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่อะ
ขายาว
ไหนไหนไหนโอ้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 กว่าโอ้กะโอ้กะโอ้กะเป็นตัวเหี้ยเนี่ย
ลิงเลย
ตัวใหญ่จังวะ
แล้วเป็นลิงไหม
อุ้ยตัวขโมยก็มี
เขาคนอะไหนวะ
มันวิ่งมันวิ่ง
เอ้ยลุงนะเออบ้านนี้
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
ใช่ใช่
ไหนไหนขอดูหน่อยดิ
นี่ไง
โอ้ยตัวโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยลุงนะบ้านอย่างนี้โหดอะมีแมงมุมอย่างเยอะเลย
ใช่ใช่ แต่ขออย่าง
โอ้ยพอแล้วผมขนลุกไปทั้งตัว
ผมขนลุกแล้วอะผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
ผมไม่อยู่แล้ว
คราวนี้
เกี่ยงเหี้ยอะไรวะ
เอา
ไอ้เหี้ยก้อนหินตกใจ
เดี๋ยวเจ็บนะ
เรียกตะโกนมากอะ
ไอ้ผักเมี่ยงไง
บ้านหลังนี้โคตรเดือดอะแมงมุมอย่างเยอะ
เออ ลุงไม่ได้เข้ามานานลุงไม่รู้ว่าบ้านนี้มีแมงมุมเยอะ
เออบ้านหลังนี้มีแมงมุมเยอะ
แต่บ้านหนูน้อย
แค่ประมาณ3ตัวหรือ4ตัว
เออ
ตอนนี้จะประมาณ10 ล้านตัว
แต่ว่ามันอาจจะเป็นบางช่วงก็ได้หนู
แฮ่
ช่วงต่อไปบางทีบ้านนู้นอาจจะมีเยอะก็ได้
โอ้ข้างบนก็มี ใหญ่ใหญ่
เออว่ะอีเหี้ย
ไปดิเราก็มีตัวมันติดกำแพงเลย
อ่าใช่
ไหนวะ
มันติดกำแพงอ่ะ
ทำไมมันสายตาดีจัง
มันติดกำแพง
เออว่ะ
ไหนลุงยังมองไม่เห็น
นี่เนี่ยข้างบนสุดเนี่ย
ตรงหัว มันติดกำแพง
อ๋อเออใช่ใช่อยู่ข้างบน
มันอยู่ข้างบนสุดเลย
อ่าใช่ใช่
ถ้าตรงนี้มีอะไรไหม
นู่น นู่นก็มีตัวหนึ่งนู่น
ตรงนี้มีคางคกอาศัยอยู่ไหม
ไม่น่าจะมีหนูเพราะว่ามันแล้งมันแห้งดินมันแห้งคางคกมันอยู่ไม่ได้ครับ
นะครับ
เอามาแล้วเอากระปอมไหมเนี่ยกระปอม
กระปอมอะไรอีก
เอ้
กิ้ง
ยน่ารักจริงเลย
กิ้งก่า
กระปอมกระปอมตรงควาย
กระปอม <coughs> กระปอมคือภาษาอีสาน
กระปอม
กระปอมกระปอม
ภาษาอีสานเขาเรียกกระปอม
กระปอมตัวควาย
เออ
ยา
ไปไหนแล้ว
มันเข้าไปในป่า
อ่าไป ไปกลับ
เยี่ยแมงกี้มันล้ม
พี่ไก่ละ
เออเออ ระวังล้มนะเดี๋ยวเจ็บ